ความเชื่อมีผลต่อโชคชะตาของตัวเรามากๆเลยเพื่อนๆสังเกตจากตัวเองนะ วันนี้เราเขียนเนาะเราเขียนว่า จักรวาลเข้าข้างฉันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำวันนี้มันจะเกิดขึ้นด้วยความดีงามด้วยความสอดคล้อง แล้วเราก็ขับรถไปส่งลูกก่อนเนาะ แล้วระหว่าง หลังจากส่งลูกเสร็จอะเพื่อนๆเราก็จะต้องไปที่ทำงานเราใช่ไหมแล้วเราก็เลยว่าโอ้เมื่อเช้าได้โปรแกรมจิตของตัวเองไว้ว่าได้เขียนไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าเราเลือกที่จะเชื่อจักรวาลเลือกที่จะเชื่อในความดี เราก็เลย สงสัยเส้นทางตรงเนี้ย มันคงไม่ติดหรอกอะไรประมาณนี้มันมี3เลนเนาะเลนซ้ายปกติมันจะติด ตรงช่วงโรงเรียนมีโรงเรียนเนาะมันก็จะติดเราคิดว่าเมื่อวานมันติดแล้ววันนี้คงไม่ติดอะไรประมาณนี้เนาะด้วยความเชื่อว่า จักรวาลคงเข้าข้างฉันน่ะอะไรแบบนี้ แล้วเราก็เลยเลือกเส้นทางซ้ายสุดเพื่อนๆแล้วไปก็ ติดแงกอะ <laughs> ติดแงกเอ๊ะแล้วทำไมมันเกิดความสงสัยว่า แล้วเราเลือกแล้วอะเราไว้วางใจจักรวาลแล้วเราไว้วางใจพระแล้ว แล้วทำไมมันยังรถติดอีกอะ ก็เรา ศรัทธานะเราเชื่อนะ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่เราเลือก เชื่อตามสัญชาตญาณเนาะเราเลือกว่า เมื่อวานมันติดวันนี้คงไม่ติดมันไม่ได้ติดทุกวันหรอกอะไรแบบเนี้ย เราก็เลย ไปเลยนะแล้วเราก็ แต่สัญญาณเขาก็มีบอกเลยนะว่า คันอื่นๆอ่ะเขาก็มีทยอย ตีเลนออกเลนขวาเนาะเพื่อวิ่งเลนกลางแล้วก็เพื่อวิ่งตรงไปเราอาจจะวิ่งตรงไปไงเราจะไม่ได้เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลย จัดการว่า ดูแลคันที่2ที่3แล้วเราก็ยังไม่เปลี่ยนอีกนะเพื่อนๆยังคิดว่า มันต้องเป็นไปได้สิมันต้องเป็นไปได้สิสุดท้ายเรายอมแพ้แล้วมันมีเสียงในหัวเราว่า ถ้าเธอรู้ตัวว่าเธอเลือกผิด เลือก ใหม่ได้เสมอไม่ต้องที่จะ คือทุกอย่างที่เราทำอ่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเราเลือกครั้งเดียวแล้วมันจะสำเร็จเลยหรือเลือก ที่จะเชื่อแล้วแล้วเราลงมือทำตามนั้นอ่ะมันจะเกิดผลลัพธ์ให้เราเห็นทันที มันก็ไม่ใช่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเลือกแล้วเลือกไม่ถูกต้องเลือกผิด บางครั้งเราก็อาจจะมีเข้าข้างตัวเองไงมันก็เลยต้อง เลือกใหม่เนาะ เลือกใหม่